The Pursuit of Happyness เป็นภาพยนตร์ชีวประวัติปี สองพันหก กำกับโดยแกเบรียล มุกซิโน และนำแสดงโดยวิล สมิธ และวิล สมิธ จูเนียร์ ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากหนังสือชื่อเดียวกันในปี สองพันหก ของคริส การ์ดเนอร์ อดีตนายหน้าค้าหุ้นที่ประสบความสำเร็จ ภาพยนตร์เรื่องนี้บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของการ์ดเนอร์ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ที่เขาต้องต่อสู้กับความยากจนไร้บ้าน และเลี้ยงดูลูกชายวัยห้าขวบของเขา เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อ การ์ดเนอร์ลงทุนเงินทั้งหมดของเขาในเครื่องสแกนกระดูกพกพา ด้วยความหวังว่าจะขายให้กับแพทย์ได้ แต่เครื่องสแกนนั้นขายยากทำให้การ์ดเนอร์ประสบปัญหาด้านการเงิน เขาถูกไล่ออกจากงานภรรยาของเขาทิ้งเขาไปและเขาและลูกชายของเขาถูกไล่จากอพาร์ตเมนต์ การ์ดเนอร์พยายามหางานใหม่ แต่เขาไม่มีวุฒิการศึกษาหรือประสบการณ์ที่จำเป็น เขาสมัครฝึกงานเป็นนายหน้าค้าหุ้น โดยไม่มีค่าจ้างและต้องทำงานหนัก เพื่อพิสูจน์ตัวเอง ในระหว่างนี้เขาและลูกชายต้องอาศัยอยู่ในสถานพักพิงคนไร้บ้าน และต้องอดมื้อกินมื้อ ด้วยความมุ่งมั่นและความพยายามของการ์เนอร์เขาประสบความสำเร็จในการฝึกงาน และได้รับงานประจำในบริษัท เขาและลูกชายของเขาย้ายไปอยู่ห้องเช่าเล็กๆ และเริ่มต้นชีวิตใหม่ ข้อคิด The Pursuit of Happyness เป็นภาพยนตร์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า แม้จะเผชิญกับอุปสรรคที่ยากลำบาก แต่ก็เป็นไปได้ที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ข้อคิดสำคัญจากภาพยนตร์เรื่องนี้ หนึ่ง ความมุ่งมั่นและความพยายาม การ์เนอร์แสดงให้เราเห็นว่า แม้จะเผชิญกับอุปสรรคที่ยากลำบาก แต่ก็เป็นไปได้ที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตถ้าเราไม่เคยยอมแพ้ สอง ความหวัง ภาพยนตร์เรื่องนี้สอนให้เรามีความหวัง แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่มืดมนก็ตาม สาม ความรัก ความรักระหว่างพ่อและลูกชายของการ์เนอร์ เป็นแรงผลักดันสำคัญให้เขาประสบความสำเร็จ สี่ การศึกษา ภาพยนตร์เรื่องนี้แสดงให้เราเห็นว่าการศึกษาเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ห้า ความอดทน การ์เนอร์แสดงให้เราเห็นว่าความอดทนเป็นสิ่งสำคัญในการเอาชนะอุปสรรค The Pursuit of Happyness เป็นภาพยนตร์ที่สร้างแรงบันดาลใจ และควรค่าแก่การรับชม ภาพยนตร์เรื่องนี้สอนให้เรามีความหวังมุ่งมั่นและอดทนแม้จะเผชิญกับอุปสรรคที่ยากลำบากในชีวิต